นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเออ สร้างห้องเล่นเลยนะครับ ถ้าเกิดใครอันนี้จะเป็นรหัสผ่านนะ ซึ่งผมจะตั้งชื่อชื่อว่า
บ่ได้วันพระเขาเขาเบิ่งดวง หนึ่งหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้า
เขตนะครับ
สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มาผมก็จะสร้างเป็น
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
เข้าไปในอันนี้อ่ะ
ยี่สิบเอ็ดมือ
กดเลือกอันนี้แล้วก็เพย์ไปเลย
มันว่าตอนนี้มันยังไม่ทันให้
ใช่ไหม
อันไหนมันนี่ก็ยี่สิบสอง
น่าจะยากหน่อยนะ ก็อีกเครื่องของเรามานะครับ พอเรามีอีกเครื่องเราอ่ะก็เครื่องย้ายผมเหมือนเดิมเนี่ย
วันที่สามก็ได้ให้เลย
ซึ่งย้ายผมไม่ได้ใช้ละ
นี่เดี๋ยวมันบอกว่า
ซึ่งก็ให้เราดูชื่อด้านบนเราเลยนะ
วันที่สาม สามไปไม่ได้ร้านนั้น
ให้เครื่องหนึ่งหรือเพื่อนเราค้นหา
ไม่ตลาด ร้านนั่นนะ
ผมซึ่งชื่อผมก็จะเชษฐา
มาจ่ายสี่แสนสี่สิบสี่กับพ่อแดงไม่ได้ว่าจ่าย
ผมก็กำลังพิมพ์อยู่นะครับ
ที่
เชษฐา
นี่เป็นสิบสอง
โอเคพิมพ์เสร็จละ ว่าอีกเครื่องของเราหรือของเพื่อนเรา หรือของยายเราหรืออะไรใครที่อยากเล่นกับเรานะ
เดี๋ยวผมนี่ก็สอง
กดเข้าไปในเซิร์ฟนั้นเลย แต่ทีนี้ก็เดิน
ยี่สิบสองปี
หาไปเลย มันก็จะเจอกันละ
ได้ก็แล้ว
นี่ไง
บ่ค่อยได้เปิดกล้อง
เห็นไหม
บ่ค่อยได้อันนี้กล้อง
เห็น
จ่ายไปเหมือนต้นนั่น
ไหม นั่นไง
แล้วอีกสองมือจ่ายไม่เหมือนรถนั่น
เห็นไหม ดูหน้าจอผมนะครับกำลังเดินขึ้นมา มา battle royale กันได้นะ เนี่ยปืนมันไม่ค่อยแรงนะ เสียปืนเสีย
จ่ายมันเหมือนรถนั่น
นี่ต้องอันนี้ถึงจะแรง
จ่ายมันเหมือนรถนั่น
อะไรอะน่าจะสงสัยแล้วว่ามันคืออะไรที่แรง นี่ หายเกลี้ยงเลย มาตรงนี้ครับมันถึงจะแรง จะงงนะครับว่าเอาเอา ยู เอฟ โอ มาเล่นเลยเหรอ ขอลดเสียงก่อนเสียง เสียงมันดัง กินตั้มไปเลยตั้ม อีก อีกเครื่องดังเกินไป แล้วก็หาเลยหาตัวไอตัวนั้นเลย ฆ่าอย่างเงี้ย
จ่ายจ่ายตามที่เกิด
ผมไปเล่นกับเซิร์ฟเวอร์อื่นมานะก็จะประมาณนี้แหละ กดเกิดกัน หาไม่ได้ต้องเอาเครื่องนี้หันหาสินะ อยู่บนฟ้าดิหันหาอยู่บนฟ้า ทำไง อืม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  มีฟ้าด้วยนะตอนนี้โอ้โห มาเอาให้ตรงๆเลย มาตรงไม่ตรงข้างมันแต่ที่รู้คือ เครื่องนี้นะก็ต้องคือ อาร์ พี จี นะ มาลองยิงพร้อมกันดูดิ สามสองหนึ่งกด โอ้โห <laughs> ตกลงไปทับอีกตัวช่างมันนะครับดีละ ตัวไง
ไม่มีสม
ผมให้ดูแบบว่าอะไรระเบิด อาร์ พี จี มันจะเป็นยังไงนะเมื่อมันอยู่ใกล้ๆเราเดี๋ยวจอดับจะพึ่ง นี่มันจะสะเทือน เราแบบเพื่อนเราหยอกกันดีนะตับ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  กระโดดหลบ กระโดดหลบ กระโดดหลบกระโดดหลบฟรีไฟฟรีไฟ ตั้งไอ้หัวเดี๋ยวจะน้ำเกี่ยว นี่แหละเชื่อลูกเลย อีกหน้าจอหนึ่งคือโคตรตลกเลย มาดูนะผมจะให้คุณดูนะครับในหน้าจอ ไหนเครื่องผมนะครับรอดูนะรอดูนะถ้าเกิดทำแบบผมมันจะเป็นไง ดูนะ ดูนะ ดูนะดูนะตลกดีมากเลย กระโดดลงกระโดดลงจุดจับจะตั้งไอ้วอ จะตั้งไอ้วอ จะตั้งไอ้วอต่อ ให้นะ
สามอีกมือเดียว
โอเคผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ
ยายมือเดียวตามตามเนี่ยจบจบไปด้วยแค่นั้นแหละไม่ต้อง
ก็จบคลิปผมขอจบแบบนี้ก็แล้วกันเอา
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาแล้วมันนี่มันยุ่งยากเลยบาง
จอดับ
อืม
เอา
ยุ่งยาก
ปิง
ของเขาเลย
ใช่ครับเมื่อกี้มันปิงนะเน็ตมันไม่ค่อยดี
เขายังไงแท้
มันเลยปิงเน็ตมันไม่ค่อยดีเน็ตมันปิง
เนี่ยตุ
เดี๋ยว
เราไม่เข้าคอนเทนต์ช้า
เนี่ยตุ
เครื่องนึงคือแบบ
เนี่ยตุ
ค้างมากเลยเครื่องนึง
เขาอย่างแพ้แพ้ไว้ที่ยาเลย
แหลกเลย
ลูกชายเจ้าของหิวเองก็ว่าแน่เนาะ
เขาบอกขายเดี๋ยวนั้น
เออ
วันพระเขาเบิ่งดวงดอกวันพระนั่นเพื่อได้เบิ่งดวงวันพระ
เออนะ อุ๊ย
เอ้ย
แหลก
ก็มาขัดเผ็ดอ่ะก็ไปถามแล้วก็
โอเคเครื่องผมก็กดได้ปกตินะเดี๋ยวรอมัน กลับมากดได้อะเครื่องนั้นกลับมาได้แล้ว ขอจบคลิปแบบนี้นะครับรอดู กดไว้ก่อนเลยนะการจบคลิปแบบ รอดูนะ